สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ข่าว108จับกระแส news อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ โซเชียลเดือด คดีสาวตายริมน้ำ พบพิรุธเพื่อนสนิท เดือดทนายให้สัมภาษณ์ออกสื่อแบบนี้ได้อย่างไร ขณะนี้กำลังเป็นข่าวคราวที่กำลังได้รับความสนใจ จากสื่อและประชาชนทั่วไปเป็นอย่างมาก เกี่ยวกับคดีนางสาวก้อยนามสมมุติได้เกิดเสียชีวิตลง หลังถูกพบเป็นลมและอาเจียน ที่ท่าน้ำของวัดแห่งหนึ่ง ริมแม่น้ำแม่กลอง จนคุณหนุ่มกรรชัยได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องหลายๆฝ่าย มาสัมภาษณ์ในรายการโหนกระแส ซึ่งจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดของวัด ก็พบว่านางสาวก้อยได้เดินทางเหมือนมาเพียงลำพัง หิ้วถุงปลาเพื่อลงไปปล่อยที่ท่าน้ำของวัด ก่อนจะกลับขึ้นมาและอาเจียน และล้มลงตรงขั้นบันไดทางขึ้นจากท่าน้ำ ซึ่งในระหว่างนั้นทางครอบครัวได้มีการติดตามหาตัวนางสาวก้อย เพราะมีเพื่อนติดต่อตามหาอยู่ แต่ก็ติดต่อไม่ได้ พี่สาวของนางสาวก้อยจึงได้โทรศัพท์ติดต่อกับนางสาวแอมนามสมมุติเพื่อนสนิท สอบถามว่าได้ไปด้วยกันไหมเพราะไม่สามารถโทรหาน้องสาวได้เลย นางสาวแอมก็ได้ปฏิเสธว่าไม่ได้เจอนางสาวก้อยเลย ตนเองอยู่ที่จังหวัดอยุธยา หลังจากนั้นได้มีการติดต่อญาติเพื่อมารับศพก็พบว่าทรัพย์สินทั้งหมดทั้งกระเป๋าแบรนด์เนม เงินสด 4-5 หมื่นบาท และโทรศัพท์2เครื่อง รวมทั้งรถของนางสาวก้อยได้หายไปด้วย จึงเกิดการติดตามค้นหาจนพบว่า รถคันที่นางสาวก้อยได้ขับขี่ออกมาจากบ้านนั้น ได้ไปจอดอยู่หน้าบ้านของนายตำรวจคนหนึ่ง ซึ่งรู้จักกับนางสาวแอมด้วย และเมื่อตรวจสอบกล้องก็พบว่านางสาวก้อยมีการสับเปลี่ยนรถ โดยจอดรถไว้และมาขึ้นรถอีกคัน และหลังจากตรวจสอบกล้องวงจรปิดของทางวัด ยังพบอีกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งได้เดินผ่านจุดที่นางสาวก้อยก้มหน้าล้มลง หลังจากอาเจียนก่อนเสียชีวิตที่ท่าน้ำของวัด โดยเหลือบไปมองและเดินผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งทางทีมงานสืบสวนได้ติดตามไปยังนางสาวแอม จึงยอมรับค่ะว่าตนเองเป็นคนรับนางสาวก้อยขึ้นรถมาด้วย แต่เรื่องอื่นๆรวมถึงเรื่องทรัพย์สินไม่ทราบใดๆเลย ซึ่งหลังจากนั้นได้มีการติดตามคดีย้อนไป ก็พบว่ามีการเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกหลายครั้ง ซึ่งในทุกครั้งก็จะมีนางสาวแอมเข้าไปเอี่ยวทุกครั้ง ทำให้มีคนเกิดข้อสงสัยว่าเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง เพื่อประสงค์เอาทรัพย์สินหรือไม่ เพราะเหยื่อแต่ละรายนั้นมีการตายในรูปแบบคล้ายๆกันทั้งหมด จนมีช่วงหนึ่งของรายการหลังมีการเปิดเผยจากคุณหนุ่มกรรชัย พิธีกรของรายการโหนกระแสแจ้งว่าตำรวจได้จับกุมตัวนางสาวแอมไว้ได้เรียบร้อยแล้ว และได้มีการโทรศัพท์พูดคุยกับทางทนายของนางสาวแอม ในระหว่างรายการ ซึ่งทางฝั่งทนายได้ให้สัมภาษณ์ พร้อมกับมีเสียงหัวเราะ จนทำให้เป็นกระแสบนโลกโซเชียลตำหนิถึงการกระทำดังกล่าวอีกด้วย ซึ่งบทสรุปของคดียังไม่จบลง 100% แต่ล่าสุดได้มีการชันสูตรชิ้นเนื้อของทางนางสาวก้อย พบสารพิษในร่างกาย ซึ่งเรื่องราวจะจบลงอย่างไรนั้นต้องติดตามกันต่อไป และหากมีความคืบหน้าอย่างไร ทางทีมงานจะนำมาเสนอต่อไป งานนี้ตำรวจสับขาหลอกกล้องวงจรปิดไม่ได้เสียเปิดชัดๆไทม์ไลน์วันน้องต่อหาย สำหรับความคืบหน้าของคดีน้องต่อ จากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจพบกล้องวงจรปิดบางตัวสามารถบันทึกรถที่เข้าออกหน้าบ้านน้องต่อได้ รวมถึงวันเกิดเหตุ โดยในกล้องที่ตำรวจพบว่าไทม์ไลน์ของนายพุทธไม่ตรงกับคำให้การ ช่วงเช้านายพุทธตื่นและเดินอยู่ในบ้าน จากนั้นช่วงก่อนเวลา 7 โมง มีรถจักรยานยนต์สีน้ำเงินออกจากบ้านน้องต่อไป แต่มุมกล้องไม่เห็นว่าเป็นบุคคลใดขับ เพราะกล้องเป็นมุมต่ำ จากนั้นรถจักรยานยนต์คันนี้ก็หายไประยะหนึ่งและกลับมาช่วงประมาณ 7 โมงเช้า ทั้งนี้มีพยานหนึ่งคนเข้าให้ปากคำกับตำรวจว่าช่วงเวลา 6 โมงกว่าๆได้ขี่รถจักรยานยนต์สวนทางกับนิ่ม โดยนิ่มขี่คนเดียวและเข้าใจว่านิ่มคงไปตลาดในวันเกิดเหตุ และต่อมาช่วง 7 โมงกว่าๆนิ่มก็อ้างว่าน้องต่อหายไปและนั่งคลุมโปงร้องไห้ ส่วนผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานในบ้านพักน้องต่อพบว่ามีคราบเลือดที่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน โดยยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่าเป็นเลือดของใคร สรุปเบื้องต้นคราบเลือดที่พบในบ้านน้องต่อ ที่หมอนน้องต่อมีปริมาณมากพอสมควร เลือดซึมลงถึงชั้นเนื้อหมอน จุดท่อน้ำทิ้งหน้าห้องน้ำใช้ล้างจาน ตรงกับพยานคนหนึ่งระบุว่าเวลาประมาณตี 5 กว่าๆของวันเกิดเหตุ เห็นบุคคลหนึ่งหรือนิ่มมาล้างมือจุดนี้ บริเวณผ้าห่มน้องต่อมีเลือดประปรายไม่มาก ที่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน หลักฐานคราบเลือดทั้งหมด หากตำรวจพิสูจน์หลักฐานไม่นำเครื่องลูมินอลไปตรวจสอบ ก็จะไม่พบคราบเลือด ทนายเดชาวิเคราะห์คดีน้องต่อ คำให้การรับสารภาพอย่างเดียวไม่พอ โทษสูงถึงประหารชีวิต เรียกได้ว่าข่าวนี้เป็นกรณีที่สังคมนั้นให้ความสนใจ และจับตามองเป็นอย่างมาก ที่จะติดตามความคืบหน้า น้องต่อหายล่าสุด ซึ่งล่าสุดแม่น้องต่อได้รับสารภาพกับทางบิ๊กโจ๊กว่าเป็นคนนำน้องต่อไปทิ้งน้ำ โดยอ้างว่าน้องร้องไห้ อุ้มแล้วตกลงพื้นแล้วนิ่งไป อีกทั้งผลของเครื่องจับเท็จก็พบว่านางสาวนิ่ม ให้การเท็จทั้งหมด 100% และสอดรับกับโรงพยาบาลตำรวจที่ตรวจสุขภาพจิตของนางสาวนิ่ม ไม่ได้มีการป่วยทางจิตแต่อย่างใด โดยทนายเดชาได้โพสต์ถึงคดีน้องต่อโดยมีการวิเคราะห์คดีผ่านเพจ Facebook ทนายคลายทุกข์ว่าตำรวจไทยเก่ง เค้นจนผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่าฆ่าลูกตัวเอง แต่คำรับสารภาพอย่างเดียวไม่เพียงพอครับ จะต้องมีศพมายืนยันว่าเด็กได้ถึงแก่ความตายแล้ว จึงจะแจ้งข้อหาได้ เพราะคำรับสารภาพยังสามารถที่จะกลับคำให้การในชั้นศาลได้ จึงเป็นหน้าที่ของฝ่ายสืบสวนจะต้องไปสืบหาและค้นหาศพมาประกอบสำนวน ส่วนการตายของเด็กยังไม่ชัดเจนว่าเป็นความประมาทหรือเจตนา คงจะต้องพิสูจน์กันต่อไปครับ เพราะผลทางกฎหมายต่างกัน ถ้าประมาทมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 291 มีโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกิน 10 ปี แต่ถ้าเป็นการฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา มีโทษจำคุกตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288 สูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต ทั้งนี้ยังมีการวิเคราะห์คดีน้องต่อเพิ่มเติมว่า นิ่มรับสารภาพเอาลูกไปโยนทิ้งน้ำ คำรับสารภาพเป็นเพียงพยานบอกเล่า ไม่เพียงพอที่จะรับฟังลงโทษในคดีที่มีโทษถึงขั้นประหารชีวิต และที่สำคัญ เธอโกหกมาตั้งหลายครั้งแล้ว ดังนั้นตำรวจอย่าไปหลงเชื่อคำพูดของเธอนะครับ แต่ต้องหาพยานหลักฐานอื่นมาประกอบ จึงจะแจ้งข้อหาได้ มิฉะนั้นอาจหน้าแตกในภายหลังได้ ถ้าปรากฏว่าเด็กยังไม่ตาย ฟังทนายเดชาวิเคราะห์พยานหลักฐานและข้อกฎหมายตำรวจยังมีงานต้องทำอีกคือ ต้องหาศพให้เจอ และพิสูจน์สาเหตุการตาย พิสูจน์ให้แน่ชัดว่าเด็กเป็นอะไรตาย เกิดจากความประมาท หรือเกิดจากเหตุสุดวิสัย หรือเกิดจากเจตนาทำร้าย หรือเกิดจากเจตนาฆ่า หรือสำคัญผิด คิดว่าเด็กตาย เลยเอาไปโยนทิ้ง กลัวความผิด อาจจะมีความผิดแค่ เคลื่อนย้ายศพเท่านั้นเองทนายอั๋นเตรียมยื่นปปง.สอบเส้นทางการเงินทนายตั้มใช้ชีวิตหรูหราซื้อบ้านหลายล้าน จากกรณีที่สิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มแถลงข่าวยอมรับว่าได้มีการเรียกรับเงินจำนวน 300,000 บาท จากลูกความของตนเอง ซึ่งจัดให้แถลงข่าวเพื่อผลประโยชน์ทางคดี และเหตุที่ได้เรียกเอาเงินจำนวนสูงนั้น เพราะถือเป็นค่าเสี่ยงภัยที่อาจถูกคู่ความฝ่ายตรงข้าม ฟ้องดำเนินคดีกับตนเองได้ ล่าสุด นายภัทรพงศ์ สุภักษรหรือทนายอั๋นบุรีรัมย์คนรุ่นใหม่ประชาธิปไตยบริสุทธิ์ให้สัมภาษณ์ว่าเมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมาได้เดินทางไปยื่นหนังสือถึงนายกสภาทนายความเพื่อให้พิจารณาว่า พฤติกรรมของทนายตั้มที่เรียกค่าแถลงข่าว 300,000 บาทจากลูกความโดยอ้างว่าเป็นค่าเสี่ยงภัยเข้าข่ายกระทำผิดมารยาททนายความหรือไม่ นอกจากนี้ยังกล่าวต่อว่าส่วนกรณีที่ทนายตั้มระบุว่าเตรียมจะฟ้องประเด็นสลิป 500,000 นั้นถ้าทนายตั้มฟ้องมาตนก็จะฟ้องกลับยืนยันว่ามี FC ลุงพลที่อยู่ต่างประเทศแจ้งว่าโอนเงินเป็นค่าทนายความไปที่บัญชีมูลนิธิทนายเพื่อประชาชนจริง พร้อมส่งหลักฐานสลิปโอนเงินมาให้ตนดูโดยเป็นสลิป200 บาท500 บาท 1,000 บาท 5,000 บาท 2 ครั้ง 6,000 บาทเป็นต้นซึ่งหลักฐานดังกล่าวเพียงพอให้เชื่อได้ว่ามีการโอนเงินค่าทนายความให้กับทนายตั้มจริงซึ่งแย้งกับคำพูดของทนายตั้มที่ว่าไม่ได้เงินค่าทนายความคดีลุงพลเลยสักบาท FC บอกว่าทนายตั้มเคยโพสต์หน้าบัญชีมูลนิธิให้ดูยอดประมาณ 300,000 บาทแต่ทำไมไม่ยอมโพสต์คลิปที่ FC โอนไปให้แล้ว FC รายดังกล่าวก็ส่งสลิปมาให้ผมดู ซึ่งเป็นสลิปจำนวน 200 ถึง 6,000 บาทแต่ยอมรับว่าสลิปจำนวนเงินมากๆอย่าง 400,000 บาทกับ 100,000 บาทผมไม่เห็นแต่สลิป 200 ถึง 6,000 บาทดังกล่าวก็เพียงพอให้เชื่อได้ว่าที่ทนายตั้มบอกว่าไม่ได้เงินค่าทนายความคดีลุงพลสักบาทไม่เป็นความจริงทนายอันกล่าวและว่าส่วนว่ามีการรับโอน 500,000 บาทเพื่อเป็นค่าทนายความตามที่ FC อ้างจริงหรือไม่นั้นเป็นเรื่องที่ทนายตั้มต้องชี้แจง ทนายอั๋นกล่าวต่อว่าวันอังคารที่ 4 เมษายนนี้จะขึ้นกรุงเทพเพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินของทนายตั้มโดยจะตรวจสอบการจัดตั้งมูลนิธิกับกระทรวงมหาดไทยรวมถึงข้อมูลที่ปรากฏในเว็บไซต์ของกระทรวงพาณิชย์ที่ระบุว่าบริษัทสิทธาลอเฟิร์มจำกัดของทนายตั้มมีรายได้แสนกว่าบาทเมื่อปีที่ผ่านมา แต่ขณะที่ทนายตั้มสามารถใช้ชีวิตหรูหรามีการเปิดเผยข้อมูลจากชาวเน็ตว่ามีการซื้อบ้าน 55-120 ล้านบาทซึ่งการใช้ชีวิตหรูหราดังกล่าวแย้งกับข้อมูลรายได้ของบริษัทที่ปรากฏบนเว็บไซต์ DBD ของกระทรวงพาณิชย์ที่ระบุว่าแต่ละปีรายได้แสนกว่าบาทโดยหลังจากได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วจะยื่นต่อสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.เพื่อให้ตรวจสอบทางการเงินของ